วันนี้หัวข้อของเทศจะเรียกว่า เป็นตัวอย่างที่ดี การที่เราเป็นชาวพุทธเรามาอยู่ในโลกนี้ ทุกคนก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธร่วมกับเรา แต่เดี๋ยวนี้มีหลายหลายคนสนใจศาสนาพุทธมาก อยากเรียนรู้ อยากมาปฏิบัติธรรมด้วย อยากมาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้า มันก็เป็นหน้าที่ของเราจริงๆ ในฐานะชาวพุทธที่จะช่วยเผยแผ่ศาสนา ไม่ว่าจะเป็นด้วยหนังสือด้วยการอธิบาย หรือด้วยการเปิดเทศเปิดอะไรให้เขาฟัง มันเป็นหน้าที่ของเราจริงๆ แต่หน้าที่ของเรามันไม่ได้เป็นเพียงแค่พูดให้เขาฟัง อธิบายให้เขาฟัง สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เป็นตัวอย่างให้เขาเห็น ว่าชาวพุทธจริงๆ ต้องเป็นยังไง เมื่อเขาเห็นแล้ว และเขาศรัทธาในตัวที่เราทำ สิ่งที่เราทำ เขาถึงจะสนใจศาสนาจริงๆ ถ้าเขาเห็นเราพูดได้แต่ทำไม่ได้ อธิบายซะเก่งแต่หันมาสูบบุหรี่เที่ยวกลางคืนตลอดพูดจาไม่เพราะ เขาก็จะบอกว่า อ๋อ ชาวพุทธเป็นอย่างนี้เหรอ เหมือนกับการเลี้ยงลูก พ่อแม่ยุคสมัยนี้มักจะใช้ปากเลี้ยง คือพูดแล้วก็พูดแล้วก็พูด แล้วก็พูดแล้วก็พูดแล้วก็พูด แล้วก็แถมบ่นแล้วก็ดุแล้วก็ด่าด้วย เด็กเดี๋ยวนี้ปวดหูเจ็บหูกันไปหมดแล้ว แต่ในความเป็นจริงเราต้องคิดดูว่า คนที่โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม หรือคนที่ยังเป็นเด็กก็ตาม จริงๆแล้วส่วนใหญ่เราจำไม่ได้หรอกว่าพ่อแม่สอนอะไรบ้าง วันหนึ่งสอนเป็นร้อยๆอย่าง แต่ที่เราจำได้คือพ่อแม่นิสัยยังไง พ่อแม่เป็นคนยังไง อันนั้นเราจำได้ แล้วบางทีเราก็เอาตัวอย่างที่ดีมา บางทีเราก็เอาตัวอย่างที่ไม่ดีมา ในฐานะพ่อแม่ที่อยากสอนให้ลูกออกมาดี มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะทำตัวให้ดีให้เขาเห็น ลูกจะได้เอาตัวอย่างของเราไปใช้ เช่นเดียวกันกับการสอนศาสนาพุทธ หรือว่าเผยแผ่ศาสนาพุทธ เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เราเองต้องทำตัวให้เป็นชาวพุทธที่น่านับถือ เป็นคนมีจิตเมตตา เป็นคนที่ไม่กลัวที่จะยอมรับความผิดของตัวเอง เป็นคนที่จะไม่กลัวที่จะพัฒนาตัวเองแล้วแก้ไขนิสัยตัวเอง เพราะอันนี้คือจิตใจของชาวพุทธที่แท้จริง เราเกิดมาในโลกนี้เพื่อพัฒนา เพื่อแก้ไขความเลวร้ายความเห็นผิดในตัวของเรา ถ้าเราไม่กลัวในสิ่งนั้น ถึงเราจะเรียกว่าเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริง แล้วเราก็จะเป็นตัวแทนตัวอย่างที่ดี ให้ชาวบ้านชาวโลกเขาเห็นว่าน่าจะหันมาเป็นชาวพุทธด้วยกัน เพราะว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดี